อ่าเสร็จแล้วเขาก็เอาหอมซีโรยหน้าสักหน่อยครับผมที่เหลือนี่ แล้วก็บักพริกโรยจังหน่อยพี่น้อง เอ้ยวะ มามามาพี่น้องมา เอามาลองกลับเปิ้งพี่น้อง นี่ครับ เตาแก๊สกับปิ้งได้คือกันครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ยหอมมากแล้วครับก่อน หอมมาแล้วครับผมหอมพร้อมกระเทียมพร้อม นี่ ปฏิโทพี่น้อง ได้การได้การ พริกเข้ากับกับ เอ้ย เสียมึงปลาทูกันบัดนี้ นั่นนะเบ้อ ได้การพี่น้อง หอมบักเขือปิ้งครับหอมพริกหอมกระเทียมหอมปลาทูหอมไม่เสียบพริก หอมคาย่างหอมเต่าหอมหมอหอมแก๊สพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับผม พี่น้องมาลงมือทำกันเลยครับผมนี่ครับพริกที่เขาจีไว้ใส่ลงไป ตามด้วยหอมกระเทียมเผาครับผมนี่ครับเอาแบบสุกๆแบบนี้ ใหม่ๆนิดนึงครับผมมันจังสิหอมนะครับเด้อ โอ้เสร็จแล้วก็ ทำการย่องบางครับผม โขกครับผม นี่ครับสุกแล้วว่าโขกง่ายพี่น้องเนี่ย ใส่มันหลวดพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหียเหีย เหียเหียนี่แปลว่าหกนะครับภาษาอีสานเหียแปลว่าหกนะครับมันหกมันกระเด็นนะครับ นี่ครับโขกไปเรื่อยๆครับผม ไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่นะครับเอาแบบหยาบๆครับผม มันถึงจะได้หย่ำนะครับเพราะว่า ถ้ามันละเอียดเกินมันไม่ไม่ได้หย่ำครับผมมันไม่โดนแค่วเรานะครับมันก็ จะไม่ได้อรรถรสในการ รับประทานนะครับนี่ครับเอาเอาหยาบๆประมาณนี้นะครับ อ้าวเสร็จแล้วนะครับลุงเอ็กก็จะแกะปลาทูครับเอาหัวออกหัวไม่ต้องเอานะครับเพราะว่ามัน กินยากนะครับเนาะเราก็แกะเอาแต่เนื้อมัน แล้วก็ระวังก้างนะครับ ในระหว่างนี้ลุงแอ๊กก็จะ เว้าภาษาภาคกลางแล้วก็ภาษาอีสานไปไปด้วยกันนะครับปนกันไปโอ้ยก้างเหี่ยลง นี่ครับถ้าก้างมันเหี่ยลงนะครับถ้าเราไม่ออกมันก็จะตำคอเรานะครับ ต้องเก็บออกนะครับนี่ครับเอาแต่เนื้อมันนะครับไม่ใช่เนื้อมันนะครับเนื้อปลาทูใส่ลงไปครับผม นี่ครับ ปิ้งเตาแก๊สหอมๆนะครับแล้วมาแกะเอาเนื้อมันนะครับ นี่ตรงนี้มันเป็นขี้หรือเป็นไข่นะครับไม่รู้อาจจะขมนิดๆถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับแต่ตรงนี้กินได้ครับผม มันขมนิดๆขมอำลำมันก็แซ่บหลายพี่น้องอ่า แบบนี้นะครับก้างขอบมันนี่ก็ออกนะครับเดี๋ยวมันตำแข้วนะครับตำแข้วตำเหงือกแล้วมันปวดทรมานนะครับเดี๋ยวก็เดือดร้อนหมออีกนะครับ นี่ใส่ลงไปครับใส่ลงไปให้มันโงยตุ๊บโงยตุ๊บลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการโคลีโคลีอีกครั้งหนึ่งครับผม ในระหว่างนี้อย่าเพิ่งไปตำให้มันละเอียดนะครับเอาแบบหยาบๆนะครับเพราะว่าเราต้องตำเนื้อมะเขือใส่อีกครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปแกะมะเขือครับผม อ่าเสร็จแล้วพี่น้องมะเขือที่เราเผาไฟไว้นะครับเราก็มาปอกครับผมเอามาลอกนะครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยทำไมมันฮ้อนแบบนี้โอ้โหโอ้ย นี่ครับไม่ต้องเอาเปียกมันนะครับเอาเปียกมันออกครับผม ถ้ากินเปียกด้วยมันจะไม่ละเอียดครับมันเคี้ยวไม่อร่อยมันจะติดคอนะครับ นี่ครับเอาออกแบบนี้ครับโอ้ยตอนตอนนี้ก็ฮ้อนฮ้อนมากครับผมนี่นี่นี่ โอ้โหพี่น้องฮ้อนจริงๆครับผม โอ้ย นี่ครับเอาออกแบบนี้นะครับโอ้ย อ่าไม่ไหวครับเดี๋ยวลุงแอ๊กขออนุญาตไปอ่าปอกตรงน้ำไหลก่อนนะครับอ่าตอนนี้มันคือมันฮ้อนฮ้อนเกินไปครับผม โอ้ยหาขัวมึงเอ้ย อ่าเมื่อได้แล้วนะครับมะเขือนี่ลุงแอ๊กปอกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาทำการ หั่นครับผมหั่นแบบนี้นะครับมันจะได้ตำง่ายๆครับผมถ้ามันยาวๆมันจะตำยากแล้วมันจะอืมจะฟ้งใส่ตานะครับเสร็จแล้วครับผมเราก็ใส่ครกนะครับ นำไปใส่ครกเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาตำครับผม อ่าเสร็จแล้วครับผมเราก็มาทำการหย่องบางอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ ตำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับให้มันหมุนอุ้ยปุ้ยนะครับให้มันเข้ากันครับผมไม่ต้องหมุนมากนะครับ หมุนนี่แปลว่าแหลกนะครับภาษาอีสานวันละคำนะครับ หมุนอุ้ยปุ้ยพี่น้อง อืม เอาพอหยาบๆครับผม นี่ครับประมาณนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันหมุนอุ้ยปุ้ยเกินไปมันก็สิบ่ได้หย่ำนะครับไม่รู้ว่ากินอะไรลงไปมันไม่ได้เคี้ยวนะครับนี่ครับ หอมแล้วครับพี่น้องแค่นี้ โอเคเดี๋ยวไปปรุงกันเลยครับผม มาครับมาปรุงกันเลยครับผมพระเยซูนี่ครับใส่ไปโรดใส่หลายๆครับผม มันจังสีแซ่บนะครับเนาะใส่ลงไป ตามด้วยนี่ครับน้ำปลาร้าขวดน้ำปลาร้าต้มสุกน้ำปลาร้าดิบก็แล้วแต่นะครับ ใส่ลงไปพอประมาณนะครับใส่ลงไปครับผมนี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะครับอย่าฝ่าใส่หลายครับผมเพราะเราใส่น้ำปลาร้าไปแล้วมันสีเค็มพี่น้อง ลุงแอ๊กไม่ใส่มะนาวนะครับถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ขาดแต่งาคั่วครับผมมันบ่มีพี่น้อง เมนูนี่เฮ็ดแบบ มักง่ายครับผมในตู้เย็นมีหยังก็หยิบออกมาเฮ็ดเนาะครับเนาะ เมนูเฮ็ดง่ายๆแล้วก็มักง่ายครับผม จัดการโคเล่โคเล่เทื่อนึงพี่น้องบาดนี้เออเบิ่งมาเบิ่งเด้อบัดนี้ แข่นอักตักพี่น้อง จำกับข้าวเหนียวเบิ่งเด้บัดนี้ ทายติบข้าวมาเด้อครับเด้อ อืม ซิมรสชาติเบิ่งพี่น้อง ตามต้องการเลยครับเผ็ดมากเผ็ดน้อยบ่เผ็ดเฮาก็ใส่บักพริกผงลงไปก็ได้เด้อครับเด้อ ซิมเบิ่ง โอ้ยแซ่บพี่น้อง เข้มพอดีนัว นัวปลาทูครับผมแล้วก็หวานบะเขือนะครับเด้อ หวานบะเขือหวานหอมแดงที่เขาเผา เบิ่งทีละพี่น้องมามามา เรียบร้อยแล้วครับผม อ้าวสุดท้ายท้ายสุดครับผม ใส่ผักชีต้นหอมที่เราหั่นไว้ครับผมลงไปให้มันงอยตุ๊บลงไปในครกนะครับนี่ครับ นี่เสร็จแล้วก็ทำการยองบางยองบางอีกสักหน่อยครับผม นี่ครับ พอแล้วครับแค่นี้เสร็จ เป็นอันเรียบร้อยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ้ย แขนอักตักเป็นตะแสบคัก ขาดแต่ง่าขัวง่าต่ำใส่หอมๆครับผมบ่มีบ่มีมือนี่ เอาเรียบร้อยพี่น้อง ตักลงจานพี่น้องเสิร์ฟได้เลย โอ้โห พี่น้อง มาเด้อมาเด้อ เมนูนี้ กินย่ำใดก็แซ่บพายติบเข่ามาเด้อพี่น้องเด้ออาหารอาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง สุดยอดดีๆครับผม เอา เรียบร้อยพี่น้องเบิ่งที่ไร มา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 ข้าวเหนียวมาจำมาเด้อพี่น้อง อ่าเสร็จแล้วเขาก็เอาหอมซีโรยหน้าสักหน่อยครับผมที่เหลือนี่ แล้วก็บักพริกโรยจังหน่อยพี่น้อง เอ้ยวะ มามามาพี่น้องมา เสร็จเรียบร้อยพี่น้องซุปมะเขือยาวแบบง่ายๆครับผมใส่ปลาทู ใส่บักพริกสดใส่หอมแดงใส่กระเทียมเผาครับผม มาเด้อครับแซ่บๆน้ำกันครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องที่เขามารับชมครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับมาเอาข้าวเหนียวมาจำน้ำกันพี่น้องลองไปเฮ็ดตามเด้อครับเด้อไผนึกกับข้าวบ่ออกเมนูง่ายๆมื้อนี้บ่มีหยังหลายขออนุญาตไปกินข้าวก่อนครับผมบ่ไหวแล้วหิวแล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามารับชมนะครับเด้อ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงเอ็กพาแซ่บคือเก่าครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ